ร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูก ระบบ gift game pass ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆ บริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆ และรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆ ในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ใน All Star Tower Defense นะครับผมกับการลงอินแบบสุ่มตัวนั่นเองนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเราทำลายสถิติไม่ได้เนี่ยนะครับเราจะไม่ลงคลิปก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์ให้ด้วยนะครับกับความทุ่มเทและความพยายามนี้นะครับซึ่งผมก็ไปได้สูตรใหม่มานะครับก็น้องๆเนี่ยบอกว่าพี่ครับพี่ครับถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยอยากไปได้ไกลกว่าเดิมนะพี่ต้องย่อยตัวที่มันเป็นกากๆออกนะพี่แล้วก็เอาไว้แต่ตัวหลักๆนะครับเพราะว่ามันจะสุ่มแค่ตัวละครในกระเป๋าเราเท่านั้นนะฮะโอเคตามนั้นเลยนะครับและในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเดี๋ยวขอไปดูตู้แซดก่อนเผื่อมีตัวดีๆมาโอเคเมื่อกี้ตู้แซดก็ไม่มีอะไรนะครับผมตัวกากๆและในวันนี้นะครับเมื่อเรารู้วิธีการแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมาทำการ ตัวละครเป็นพันเลยเหรอในกระเป๋าผมว่าคงต้องย่อยให้หมดละครับทุกคนจังหวะนี้นะก็คือจะต้องย่อยให้หมดเลยสำหรับตัวละครที่มันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจว่าพวกตัว3ดาวเนี่ยมันเข้ามาหรือเปล่านะทุกคนมันเข้ามาให้เราสุ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ย3ดาวไม่น่าจะเกี่ยวป่ะวะเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการกินตั้งแต่4ดาวเป็นต้นไปก็แล้วกันนะครับทุกคนเพราะผมคิดว่า3ดาวเนี่ยมันน่าจะไม่ออกไปเป็นตัวเลือกให้เรานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขอกินตัวที่โอ้โหแต่ว่า snowman ตัวนี้มันเป็นตัว trade อย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันแพงหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มั่นใจเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการนี่เลยกินให้หมดเลยนะครับก็คือตัวละครเนี่ยค่อยไปหาเอาข้างหน้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเก็บไว้ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันก็จะออกไปให้เราสุ่มนะครับแล้วก็เราเนี่ยจะไม่สามารถสุ่มได้ตัวดีๆนะครับหายากอะไรก็ช่างมาแหละตอนนี้นะครับผมเราก็กินไปให้หมดนะเดี๋ยวขออนุญาตกินไปก่อนละกันนะครับโอ้โหแต่ว่าไบแมนต้องเก็บไว้นะตัว trade โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยครับตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังไม่หมดนะในส่วนของตัวสีดาวอ่ะเราก็กินไปแค่นี้ก่อนละกันนะครับกินไปประมาณ700ตัวทุกคนคือ ยังไม่หมดนะฮะโอ้โหแต่ว่าก็ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มาที่ใครต่อดีวะเอาเป็นกัตแล้วกันนะครับเพราะว่ากัตเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะได้ใช้อยู่นะฟีดเลยละกันแล้วก็ลงมาที่4ดาวที่เหลือนะครับโอเค4ดาวก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าต่อไปก็จะเป็น5ดาวนะครับซึ่ง5ดาวตัวที่ไม่สำคัญแล้วมันออกมาบ่อยๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะผมจะทำการกินมันให้หมดเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ไม่ให้มันเนี่ยโผล่ออกมาให้เราใช้นะครับนี่เลยลูฟงอุยอิทาจิจริงๆก็ไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้นนะนี่หนวดขาวกินเข้าไปเลยโอ้แต่ว่าก็กินแม่มเลยละกันนะครับทุกคนโหอาจารย์โกโจขอเก็บไว้หน่อยละกันเผื่อได้ใช้นะฮะนี่เลยทุกคนคือตัดสินใจกินไปให้หมดนะครับโอ้โหแต่ว่าเสียดายนะเอาจริงคือเราจะมาพัง ID ตัวเองเพราะคอนเทนต์นี้จริงเหรอวะเนี่ยโอ้คิริโตะโอ้โหดูดิคือมันมีแต่ตัวที่แบบว่าน่าใช้ทั้งนั้นเลยอะทุกคนโซโลโซโลไม่ได้ใช้หรอผมว่าแล้วก็คาคาชิก็ออกมาให้เห็นบ่อยอยู่นะแล้วก็ขอดูหน่อยแล้วกันว่ามันเหลือเยอะหรือเปล่านะครับผมว่าผมเก็บไว้ก่อนดีไหมอ่ะทุกคนเพราะว่าเสียดายว่ะทุกคนเสียดายนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บแค่นี้ก่อนละกันอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่มีตัวสีดาวมากวนใจเราแล้วนะครับก็อาจจะออกแค่ตัวที่แบบว่า5ดาวขึ้นไปนะแต่โอ้โหดูดิคือไหนๆ ID นี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับทุกคนผมจะตัดสินใจนะครับในการกินไปให้หมดเลยนะครับตัดสินใจพัง ID ตัวเองนะครับเพื่อคอนเทนต์นี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับทุกคนนี่เลยทุ่มเทสุดๆอ๋อโหเสียดายเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผมว่าบางตัวคือมันอาจจะสุ่มหาไม่ได้แล้วนะ น่าจะหายากอยู่นะครับแต่ว่าช่างมันนะครับผมเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราต้องเอาให้สุดนะครับแต่ว่าตัวเทรดเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนเออร์วินเผื่อมาเออร์วินมาก็น่าจะดีอยู่นะครับโอเคฮะแล้วก็หมายเลข17ตัวนี้ก็กินไปเลยละกันนี่ครับกินไปให้หมดเลยละกันเฮ้ยกัดอันนี้กัดล่างไหนวะเนี่ยอันนี้น่าจะกัดล่าง EVO เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับผมโอ้มันมีตัวผสมถึง5ดาวแล้วเหรอเนี่ยโคตรตึงเอ้าเวลตันแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวใหม่กำลังจะมาเราจะอัพใครอีกวะเนี่ยเวลตันกันหมดแล้วดูดิโอเคเอาเป็นสปีดวากอนกันแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูที่5ดาวนะครับขยับมาที่5ดาวกินไปให้หมดเลยละกันนะครับผมโอ้โหลูฟี่อย่างเยอะนะครับแล้วตอนที่ผมสุ่มได้ลูฟี่แล้วจะทำนิกะนี่คือผมบอกเลยว่า <laughs> ซวย นะครับน่าจะเสียดายมากเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องทำตรงนี้ให้มันสุดก่อนโหแต่ว่าตัวนี้ต้องเก็บไว้นะอันนี้คือสำคัญที่สุดเลยนะครับสำคัญแบบสุดๆเพราะว่าเป็นตัวเงินของเรานั่นเองโหกูลูลินฟิสเซอร์โอเคครับและที่เหลือเนี่ยก็เหลือแค่ตัว6ดาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัว 6 ดาวเนี่ยผมจะเก็บไว้ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ฟีดไปเลยนี่ฮะกระเป๋าของเราตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีตัวแบบว่าตัวกวนใจแล้วนะครับทุกคนแต่ว่ามีแค่ 3 ดาวนะแต่ผมว่า 3 ดาวมันไม่น่าจะออกมาให้เราสุ่มนะโอเคเมื่อเราเคลียร์กระเป๋าเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปลุยกันแล้วก็มาดูกันว่าเราจะสามารถทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่านะครับทุกคนเอาละไปกันโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในด่านกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าตัวแรกเนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับโบ๊ะเข้าให้เฮ้ยมึงมาจากไหนเนี่ยกูเคลียร์ไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าตัวนี้คือตัว3ดาวครับทุกคนหรือว่าเราต้องเคลียร์3ดาวด้วยวะเนี่ยเฮ้ยถ้าตัว3ดาวออกแบบนี้ผมจะกลับออกไปเคลียร์เลยนะเนี่ยทุกคนเพราะว่าแบบนี้ไม่ไหวนะฮะไม่ได้เลยนะอ่ะเรากดคูณ3ไปเลยแล้วกันเพื่อที่จะให้ตังเนี่ยมาเร็วๆนะครับผมอยากลองวางตัวอื่นเร็วๆแล้วนะโอ้ตัวนี้ก็คือตีแอร์ได้ครับแต่ว่าผมว่ามันเคลียร์มอนไม่ได้ครับนี่เห็นปะไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมตีใครก็ไม่ตายโอเคเดี๋ยวรอตังอีก500ข้างหน้านะครับเพื่อที่จะเอาตัวใหม่มาครับทุกคนตังมาแล้วโอเคมาดูกันโอ้โหมาเจลแลนว่ะแล้วมาเจลแลนเราเก็บไว้เยอะด้วยไงนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอามาข้างหลังสักตัวหนึ่งโหแต่ว่าถ้าข้างหลังออกตัวดีนี่ฮาเลยโอ้ออไม้เดี๋ยวนะกูเก็บออไม้ไว้ด้วยเหรอวะมันใช่เหรอวะเนี่ยทุกคนผมว่าน้องโกหกผมปะเนี่ยเอาปลูกกราฟผมก็กินไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะหรือว่าผมต้องเอาอูซบผมก็กินไปหมดแล้วทุกคนหรือว่าผมต้องออกเข้าใหม่วะเนี่ยหรือว่าน้องแม่งโมวะเนี่ยเฮ้ยแล้วเนี่ยผมก็กินไปหมดแล้วทุกคนอะไรวะเนี่ยโอเคเอาขึ้นให้มันจัดการโพฟูก่อนละกันนะครับตัวนี้แล้วก็อิจิโกะผมว่าตัว3ดาวก็น่าจะมีส่วนแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมขอออกไปใหม่เริ่มใหม่นะครับแล้วก็กินตัว3ดาวไปให้หมดเลยนะนี่ครับโอ้โหดูผมว่าตัว3โอ้โหตัว3ดาวโอเคเดี๋ยวไปกินแป๊บโอเคล่ะแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาทำการชำแหละตัว3ดาวนะครับผมนี่ผมก็จะให้เป็นแกมมากินละกันนะฮะโอ้โหแล้วตัว3ดาวคือมันเยอะซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าเราก็ต้องกินไปเลยกินให้หมดเลยนะครับผมน่าจะเหลือไม่เยอะนะตัว3ดาวเพราะว่าดูจากในกระเป๋าตอนนี้นะครับเหลือแค่300กว่าตัวในกระเป๋านะโอ้โหกระเป๋าผมนี่จะโคตรคลีนเลยนะครับทุกคนตอนนี้เมื่อผมกินพวกนี้เสร็จนะฮะอ๋อนี่ไงไอ้ผมฟ้าที่เราสุ่มได้นะครับก็แสดงว่า3ดาวเนี่ยมีผลเช่นเดียวกันนะครับเราต้องโละมันออกไปให้หมดนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเหลือตัวแค่ประมาณนี้เองนะครับแล้วก็ตัว5ดาว6ดาวแค่นี้นะครับเหลือ96ตัวในกระเป๋ามาดูกันว่ามันยังจะมีตัวเกลือมารบกวนใจเราอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนเอาละไปกันต่อเลยโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านกันอีกเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมนะอ่ะตัวละครตัวแรกมาดูกันโบะเน่เฮ่เป็นไบแมนก็ยังคงเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเกลือที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละคร4ดาวนะแต่ว่า4ดาวตอนนี้ของเราเนี่ยเราคัดเกรดมาอย่างดีนะครับโอเคตอนนี้เรากดคูณ3เพื่อเอาตังค์กันก่อนเลยละกันนะครับผมอ่ะตอนนี้มอนวิ่งมาเนี่ยก็ตุยแน่นอนนะครับเพราะว่าไบแมนเราเนี่ยมันตีแรงนะครับนี่เลยไม่รอดนะครับแล้วก็ตัวต่อไปมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโบ๊ะเข้าไปโอ้โห อันนี้ชื่อว่าอะไรนะจำชื่อมันไม่ได้อีกแล้วอ่ะทุกคนแต่ว่าทำไมผมไม่กินมันวะมันก็พยายามออกตัวเกลือที่สุดให้เรานะเนี่ยอ๋อโหแล้วผมเผลออัพไปครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับเผลออัพถือว่าให้มันตี powerful แล้วกันนะในส่วนของตัวนี้แล้วก็รอตังเหมือนเดิมนะครับผมมาแล้ว500เป็นลูเคียครับก็ลูเคียตัวนี้นะครับผมเคยพูดไว้ว่าถ้าเกิดลูเคียมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมจะเก็บไว้ใช้นะทุกคนเพราะว่า stat มันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เอาเจนอสมึงยังอยู่หรือวะเนี่ยโอเคเจนอสมาก็ดีนะครับจะได้เป็นตัวละครที่ช่วยรับมือตัวแอร์ให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยละกันนะครับมาสุ่มหาตัวโอ้โหแบทแมนก็ไม่เอานะครับผมก็ไม่ค่อยเกลือนะทุกคนเนี่ยครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เรามีทั้งนั้นเลยโอ้สโนว์แมนมาทำไมครับเนี่ยโอ้โหแต่ว่าตัวดีก็ไม่ค่อยออกนะทุกคนตัวที่แบบว่าใช้งานได้จริงๆอ่ะไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยมันก็ยังออกตัวเกลือให้เราอยู่นะทุกคนหรือว่าผมต้องขายให้มันเยอะกว่านี้วะเนี่ยเอาแล้วอุซบผมกินไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอวะอุซบมาไงวะครับเนี่ยงงจัดเลยนะครับโอ้โหเฮ้ยตัวตังอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมึงทำไมมึงยังออกตัวแบบว่าตัวเกลืออยู่เนี่ยโอ้โหอ๋อทุกคนอะไรกันวะครับเนี่ยผมว่าผมต้องเอาตัว trade ออกไปข้างนอก ID แล้วล่ะมั้งเนี่ยเอาตัว trade ไปข้างนอก ID โอ้โหแล้วก็ลูเคียมาตรงนี้ซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยลูเคียเดี๋ยวตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับจุดนี้ไม่ใช่จุดของลูเคียนะครับแล้วก็หากันต่อไปนารันช่าไปไหนวะเนี่ยไอ้หรือว่าเซเบอร์ก็ได้ไอ้ขอตังค์หน่อย ให้ดีก็คือขอตังค์อ่ะตอนเนี้ยโอ้เฮ้ยไม่มาเลยอ่ะตัวหลักๆที่เราจะใช้นะครับโอ้แล้วมันมาแต่หน้าเดิมๆไงแล้วโอ้โหดูผมว่าการมีตัวละครเยอะเนี่ยมันมีโอกาสมันเกี่ยวเนื่องในการสุ่มด้วยนะทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้มาเจลแลนคือออกบ่อยมากนะครับผมแล้วก็ไอเนี่ยโอ้ยออกโอเคนารันช่ามาแล้วหนึ่งผมว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแววนะครับผมเห็นแววที่จะทำลายสถิติได้แล้วนี่ไง แล้วก็มาคู่เลยทีนี้นะครับผมมาคู่แล้วเราก็อัพให้เลยนะครับผมในส่วนของตัวตังเรามาตั้งแต่ wave ที่ 13 เลยถือว่าโอเคนะครับนี่ได้ตังมาเราก็อัพขึ้นไปเลยนะครับมาอย่างละ1ตัวตั้งแต่ wave 14 ครับทุกคนถือว่าไม่แย่เลยนะตอนนี้ถือว่ามาดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นสักแค่คูณเดี๋ยวอัพตันก่อนแล้วกันอัพตันก่อนค่อยลดคูณนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องการเงินด่วนนะเราอุตส่าห์ขายวิญญาณให้กับซาตานขนาดนี้นะครับผมมึงต้องเอามันต้องตึงแล้วแหละนะฮะโอเคแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็จะกดแค่คูณ2แล้วกันนะครับแล้วก็นี่ครับสุ่มหาตัวกันต่อไปทรังทำไมมันออกเยอะจังวะผมว่าทรังมันออกเยอะแปลกๆนะทุกคนโอ้โหแล้วก็โอ้โหนี่ไงนารันช่ามาอีกแล้วครับตัวที่2ของเราครับผมว่ารอบนี้แหละของจริงแน่นอนนะครับผมแต่ว่าขอเซเบอร์เยอะๆเอาจริงตอนนี้ผมว่าการที่มีเซเบอร์โอ้โหนารันช่าตัวที่3ครับมาแล้วฮะจังหวะนี้มารวมตัวกันแล้วโอ้โหแล้วก็นี่เลยลูเคีย ลูเคียมาผมก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรันชาเรามา3แล้วนะครับนารันช่ามา4นะครับโอเคผมว่ามันแน่ครับรอบนี้อย่างน้อยๆก็คือชัดเจนแล้วว่าเราจะทำลายสถิติได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเราต้องกะเวลาใช้ตังค์ให้ถูกนะครับโอ้โหลูเคียมาอีกแล้วอ่ะลูเคียมันก็ damage เยอะอยู่นะครับเราก็เก็บไว้โอ้โหลูเคียมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยแต่ว่าตัวตังยังไม่ยอมมาเลยลูเคียมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยลูเคียมาเยอะเกินไปแล้วหรือเปล่า <laughs> มันจะเยอะเกินความจำเป็นแล้วนะเนี่ยทุกคนแต่ว่า damage มันใช้ได้เราก็คงต้องเก็บไว้ก่อนครับนี่ครับเซเบอร์มาครับสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ที่สุดก็คือเซเบอร์นะครับเพราะว่าเราต้องการเงินนะที่ wave 20เราก็ยังไหวอยู่นะครับเดี๋ยวสัก wave 30แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยพอนะครับแล้วก็เก็บตังค์ในการอัพนารันช่ายาวๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้การมีนารันช่า4ตัวเนี่ยนะครับผมคือตังเรามันต้องพอดีนะถ้าเกิดเราฝืนสุ่มหาตัวต่อไปเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นปัญหาของเราก็เป็นได้นะครับโอเคนี่เรียบร้อยนะครับเซเบอร์ก็ตันไปอีก1ตัวแล้วนะครับพอเซเบอร์ตันเนี่ยเราก็กดแค่คูณ2นะครับเพื่อที่เราจะสุ่มหาตัวกันต่อนั่นเองนะทุกคนโอเคโอ้โห snowman นี่ออกบ่อยซะเหลือเกินว่ะทุกคนบ่อยมากอ๋อปูกราฟครับก็มีแต่ตัวเดิมๆนะเป็นตัวละครที่มันมีในกระเป๋าเราจริงๆนะครับทุกคนโอ้โหเซเบอร์มาอีกแล้วนะครับตัวที่3ตอนนี้เอาจริงๆผมต้องการเซเบอร์นะผมอยากจะวางเซเบอร์สัก10ตัวไปเลยอะทุกคนนี่ฮะแล้วตอนนี้เซเบอร์ก็ตันไป3ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวที่ไม่จำเป็นเราก็ขายออกไปเหมือนเดิมนะครับนี่เลยหาต่อไปตามหาเซเบอร์ต่อนะครับผมตอนนี้อาจารย์โกโจก็ยังไม่จำเป็นอาจารย์ไปกันต่อเซเบอร์มาอีกแล้วสวยงามเลยนะครับอันนี้คือต้องการมากๆมาบ่อยๆได้ไหมฉันต้องการนายอ๋อแล้วผมบอกเลยนะตอนนี้เนี่ยคือหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม <laughs> ผมว่าเราน่าจะทำลายสถิติได้อย่างแน่นอนนะครับ wave 70เนี่ยผมว่าไปได้แน่ตอนนี้นะครับแต่ว่าเราจะมีขุนพลของเราสักกี่คนกันนะครับต้องมาดูกันเลยนะตอนนี้โอเคเซเบอร์ก็ให้เงินค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะโหแล้วก็มอนก็ยังวิ่งไปไหนไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็ยิ่งได้ใจเลยก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้โอ้โหคูณ3แรงไปไวไปไวไปอ้ายโอเคเอาสักคูณ2ก็พอโจลินกับไอเนี่ยตัวไหนที่มันมาแล้วมันชอบมาซ้ำๆอ่ะทุกคนมันมาบ่อยอ่ะโอเคอ๋อนารันช่ามาอีกแล้ว5ตัวผมว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหแล้วลูเคียก็มาแต่ว่าลูเคียผมพอก่อนละกันนะครับขอหาแบบเซเบอร์หรืออะไรเพิ่มก่อนโอ้โห wave 30แล้วทุกคนขอไม่เซเบอร์ก็นารันช่าสักตัวหนึ่งแล้วกันมาสักตัวเดียวพี่จะพอเลยครับน้องโอเคนารันช่าของเราตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด6ตัวนะครับทุกคนและผมก็จะอัพ1ตัวขึ้นเพื่อให้ตันก่อนละกันนะครับก็คือถ้าเกิดตันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาวางต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ เงินมันจะไม่พอตอนที่มันตึงนะครับโอเคระหว่างที่เราต้องการตังค์ไวๆนี้นะครับเราไม่ได้สุ่มแล้วผมก็กดคูณ3ไปเลยนะครับเพื่อให้ตังค์เรามาไวๆนะแต่เสียอย่างเดียวครับตอนนี้คือนารันชาเยอะก็จริงครับแต่ว่าเซเบอร์มีน้อยมากนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถอัพนารันชาได้เต็มแล้วก็มาถึงอัพลูเคียได้เต็มหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเราต้องอัพนารันชาก่อนนะครับแล้วก็ลูเคียตัวแรกที่ผมควรอัพนะผมว่าควรอัพตัวนี้ครับเพราะว่าวงมันก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับผมนี่ครับเราก็รอตังไปยาวๆแล้วกันนะครับผมขอ skip ไปช่วงที่ตังผมมาเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้แต่ว่าตังมาอัพตัวแรกนะครับเราก็อัพไปก่อนนี่เลยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมขอรอตังค์เยอะๆเลยเพราะผมเชื่อว่าตอนนี้นารันชาตัวเดียวเนี่ยน่าจะรับมืออยู่ได้สบายอยู่นะเราก็ปล่อยเลยละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตังค์เยอะๆเนี่ยเรามาอัพทีเดียวครับไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็ warp มาที่ wave 45 แล้วนะครับผมแล้วก็นี่บอลมันก็เริ่มตึงเรื่อยๆตอนนี้ผมก็อัพนารันชาเพิ่มได้แค่ตัวเดียวอย่างนั้นเลยนี่เรามี6ตัวเราเพิ่งวางได้แค่นี้เหรอครับทุกคนนั่นแหละครับคือเราก็คงไม่ได้สุ่มตัวเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราสุ่มตัวเพิ่มเนี่ยตังเราไม่พออัพตัน6ตัวแน่นอนนะครับแล้วก็การที่เราได้มา6ตัวเนี่ยจะสูญเปล่าเพราะว่าเรามัวแต่ไปสุ่มหาตัวเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรใช้เพียงแค่นี้ก่อนนะณตอนนี้นะครับนี่ฮะแล้วตอนนี้นารันชาเราก็ตันไปเป็นที่เรียบร้อย3ตัวนะครับผมแต่ว่าลูเคียผมยังไม่ได้อัพเลยอ่ะจริงๆผมอยากจะอัพลูเคียข้างหน้านะทุกคนเพื่อที่จะให้มันเนี่ยแช่แข็งมอนสักหน่อยนึงนะครับผมแต่ตอนนี้ผมว่านารันชาก็น่าจะสำคัญที่สุดนะครับเท่าที่เราควรที่จะอัพณตอนนี้นะครับเพราะว่า damage ต้องมาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย stun <laughs> stun ไว้แต่ตีไม่ตายก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็รุยอัพนารันชาตัวที่4กันต่อเลยนะฮะแล้วก็มาที่ wave 50โอ้โหนารันชาตัน4นี่คือสบายใจมากเลยตอนนี้ชิลจัดๆเลยนะครับผมเราก็ยังมองไม่เห็นหายนะที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมอนวิ่งมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะดันเรากลับมาได้นะทุกคนเพราะว่า damage เราเยอะเกินไงเพราะว่าเราโหดเกินนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนารันชาเราตัน4ตัวนะครับตัวที่5กำลังจะอัพนะครับผมตัวที่5มาเนี่ยคือแน่นอนว่าเราจะทำลายสถิติเก่าของเราได้อย่างแน่นอนนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัวที่6ผมว่าตันยังไงก็ตันแน่นอนนะครับเพราะว่าเราน่าจะไปตันตัวที่6เนี่ยอยู่ประมาณ wave ที่สัก62 63ละมั้งนะครับเท่าที่คาดการไว้นะครับอุ้ยไม่น่าวะน่าจะเป็น65โดยประมาณนะครับแต่ว่า wave 65เนี่ยผมว่าเรายังไม่แตกนะครับแล้วก็ถ้าตัวที่6มาได้เนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่า wave 60 กว่าเราจะสามารถดันมอนกลับไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันนะฮะนี่ฮะตัวแอร์เมื่อกี้นะครับออกมาตัวแอร์ที่ wave 58 หรือเปล่านะครับก็ตายไปอย่างรวดเร็วนี่ครับตัวแอร์ wave 59นะครับของ wave 59เนี่ยออกมาแล้วเรียบร้อยครับก็ตายไปอย่างรวดเร็วนะครับโอ้โหแต่ว่านารันชาตรงนี้เนี่ยเสียวงตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ได้วงฝั่งนี้มาเพิ่มนะก็คือใครที่หลุดมาได้นะครับนารันชาก็จะ ตีมาจนถึงหลังบ้านเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ตัน 5 ตัว ตัวที่ 6กำลังจะมานะครับผมแล้วก็เมื่อตอนที่ 6 มาแล้วเนี่ยผมก็จะไปอัพลูเคียข้างหน้านะครับเพื่อให้ลูเคียเนี่ยมันออก damage ช่วยแล้วก็ให้มัน stun ช่วยนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าตังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือจริงๆเนี่ยเราก็ค่อยสุ่มตัวเพิ่มนั่นเองนะฮะ อ๋อโห63 แล้วก็ยังชิวอยู่เลยนะครับทุกคน ถ้าเป็นทีมก่อนๆนี่คือ 63 นี่โดนแบบดันเข้ามาข้างหลังกันหมดแล้วนะเนี่ยตอนนี้โอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นารันช่าผมก็ตัน 6 ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วต่อไปอย่างที่บอกไว้ครับผมต้องอัพลูเคียหน่อยละกันนะครับเพื่อให้มัน stun ไว้บ้างนะครับนี่มอนมันเริ่มวิ่งไวเหลือเกินนะครับตอนนี้มันไวเกินไปแล้วเราก็ต้องนี่ครับอัพให้ตันโอ้โห damage ลูเคียก็ 40,000 เลยนะครับทุกคนถือว่าเยอะมากๆแล้วก็วงถือว่าไม่แย่เลยนะครับนี่เลยถือว่าช่วยนารันชาได้เยอะนะครับแล้วตอนนี้ wave 69 แล้วครับนี่คือสถิติที่ผมเคยทำได้นะครับแต่ตอนนี้ผมขอกดคูณ1ก่อนละกันนะครับเพื่อที่จะสุ่มหานารันชาเพิ่มนะครับเผื่อได้นะเฮ้ยแล้วโกคูมาไงวะเนี่ยเมื่อกี้ลูเคียมาเยอะเกินนะทุกคนถ้าลูเคียมาเยอะบางทีถ้ามอนวิ่งถึงข้างหลังนะครับผมก็อาจจะได้อัพลูเคียนะซึ่งตอนนี้ครับ wave 70 แล้วครับเราก็ยังไม่สามารถดันมอนกลับไปได้นะนี่ครับนารันชามาเพิ่มผมก็ต้องอัพแล้วครับทุกคนจังหวะนี้นะเพื่อที่จะให้ได้ใช้นารันชากี่ตัวแล้ววะเนี่ย7ตัวแล้วนะครับทุกคนโคตรตึงนะครับตอนนี้ตึงจัดๆเลยโอ้แต่ว่ามอนมันก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้เพราะว่าเลือดเนี่ยมันเยอะกว่า damage ของเราแล้วนะเลือดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเลือด 3M แล้วเหรอนั่นก็แสดงว่านารันชาต้องตีประมาณโอ้โหหลายครั้งเลยนะเนี่ยประมาณ10กว่าครั้งเลยนะครับมอนถึงจะตายนะซึ่งมันเคลียร์มอนไม่ทันแล้วครับตอนนี้โอเคเราก็ได้แต่หวังว่ามันจะหยุดไว้ได้นะครับเดี๋ยวว่าเราต้องอัพลูเคียวทุกคนตรงนี้นะเราต้องอัพลูเคียวเพื่อที่จะมาหยุดเวลามอนนะครับเพื่อที่จะมา stun มอนช่วยกันสักนิดนึงนะนี่ครับอ๋อฮอมันไปแล้วครับทุกคนตอนนี้ไอตัวนี้โอ้โหเลือด 2M ครับแล้วก็นารันชาข้างหน้าเนี่ยไม่มีใครตีได้นะตอนนี้ wave 71นะครับอย่างน้อยๆเราทำลายสถิติได้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปได้ไกลกว่าเดิมสักแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอ้โหเฮ้ยตัวนี้ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ72ก่อน72โอเค อ่ะจบกันที่ 72 นะครับผมโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับแล้วผมหนักใจแล้วตอนนี้เพราะว่า EP หน้าเนี่ยเราต้องทำลายสถิตินะครับผมไม่ไหวนะไม่ไหวแบบนี้ยากขึ้นเรื่อยๆเลยโอเคละครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการสุ่มตัวลงอิน EP 5 ของเรานะครับทุกคนก็ทุก EP ของเรานะครับเราจะพยายามทำให้ไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูตั้งแต่ EP แรกนะครับผมก็แนะนำให้ไล่กลับไปดูตั้งแต่ EP แรกนะครับว่าพัฒนาการของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนเราผ่านอะไรมาบ้างทำไมถึงแบบกว่าจะมาถึง wave 71 ได้เนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็มี story ไว้ให้ติดตามด้วยนะฮะโอเคในคลิปหน้านะครับ EP 6 ผมก็หวังว่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับในส่วน EP นี้เนี่ยใครดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์นะครับขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน เย้ ผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน เย้